เนี่ยผมจะตั้งตำหนิตำหนิหมอเลียบที่ดันหยิบประเด็นซึ่งประเทศอื่นก็คุยกัน อย่างเช่น Universal Basic Income หรือ ยู บี ไอ เนี่ยก็คือเป็นรายได้พื้นพื้นฐานซึ่งรัฐจะจัดให้
อืม ครับ
กับประชากรนะครับโดยโดยเฉพาะในหมู่คนยากคนจนเนี่ยนั่นหยิบเรื่องอย่างนี้เนี่ยมาให้คนไทยเพ้อฝัน
อืม อ่า
ว่าจะมีรัฐบาลไทยซึ่งมาจากการเลือกตั้งในอนาคตที่จะดูแลคนยากคนจน แล้วจะให้ ยู บี ไอ กับเขา
อืม
ให้เขามานั่งเจ็บปวดกับความจริงว่ามันมันจะไม่มีรัฐบาลอย่างนั้นอีก
โอ
คือ้มันต้องหาเช้ากินค่ำกันเอง
เออ
เนี่ยผมเนี่ยอยู่ในโลก realist อยู่คนเดียวบอกว่าคุณต้องดูแลตัวเองเพราะรัฐบาลก็ไม่ดูแลคุณ
<laughs> คือ
มันมันทำได้เหรอฮะเนี่ย
ทำได้คืออ่ะอย่างยกอย่างสองตัวอย่าง
ครับ
เมื่อกี้นี้อย่างที่เราคุยกันว่าเอ้ยประเทศอื่นๆมัน ถึงเวลามันถ้ามองย้อนกลับไปเกาหลีใต้ยุคสมัยปักจุงฮียุคสมัยชุนดูวานถามว่าไปถามคนเกาหลีใต้เห็นอนาคตของตัวเองจะมาถึงอย่างวันนี้ไหมผมว่าไม่นะคือตอนนั้นเขาก็คงแบบประเทศหมดหวังมืดมนเหลือเกินอะไรเงี้ยนะ พอมีหลายหลายอย่างที่ค่อยๆคลี่คลายเปลี่ยนแปลงผมว่าเขาก็ดีขึ้นประเทศไทยเรา ยกตัวอย่างก่อนยุคสามสิบบาทรักษาทุกโรคถามว่าคนเนี่ยคิดไหมว่าประเทศไทยหรือคนไทยเนี่ยจะมีหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าไม่มีใครกล้าคิดเลยคุณหมอสงวนก็เพียงแค่ได้ว่าเป็นความฝันที่ชีวิตนี้อาจจะไม่สำเร็จอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเพราะมันมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นอย่างมีปฏิรูปการเมืองมีรัฐธรรมนูญสี่สิบ มีพรรคไทยรักไทยมีคุณทักษิณชินวัตรมีระบบราชการบางส่วนที่พร้อมที่จะผลักดันเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคมันถึงได้เกิดขึ้นงั้นอย่าไอ้เรื่องรายได้พื้นฐานทั่วหน้า Universal Basic Income เนี่ย
อืม
อย่างที่คุณปลื้มพูดแล้วว่ามันเป็นความฝันของคนทั้งโลกและจริงๆเป็นเป็นความฝันมาตั้งห้าร้อยปีที่แล้วตั้งแต่สมัยเซอร์โทมัสมอร์ใช่ไหมที่เขียนยูโทเปียแล้วก็หลังจากนั้นก็คือความฝันเนี้ยเป็นความฝันที่ไม่มีซ้ายไม่มีขวานะไม่มีประเภทว่าสังคมนิยมหรือเสรีนิยมคือทุกคนเอาเหมือนกันหมดเลยอย่างมิลตันฟรีแมนนักเศรษฐศาสตร์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเสรีนิยมพอสมควรเนี่ยก็ยังจะเอาด้วยหรือแม้แต่อย่างพวกเอ่อ อะไรมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์อย่างนี้เป็นต้นริชาร์ดนิกสันก็เคยจะเสนอ Universal Basic Income
แต่ว่าในอเมริกาไม่มีนะ
ไม่มีแต่แต่ริชาร์ดนิกสันพยายามเสนอเข้าไปปรากฏว่าเอ่อเดโมแครตตีตก
อ่า อ้าว
ตีตกเพราะว่าบอกว่าที่เสนอเข้าไปเนี่ยมันน้อยเกินไป
อ๋อเดโมแครตก็หาเรื่องตีตก
<laughs>
แต่จริงๆเดโมแครตยุคนี้อาจจะเอาเพราะมันเป็น
อาจจะเอา
concept ซึ่งตอนนี้เริ่ม
อ่า
popular มากขึ้น
อ่าหรือแม้แต่อย่างตอนนี้ถ้าสาย tech ทั้งหลายอย่างพวกอีลอนมัสหรือว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กก็เริ่มออกมาพูดแล้วเพราะเขาเห็นแล้วนี่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้แหละคนมันจะตกงานจากไอ้พวก เอ ไอ จากพวก robot ทั้งหลายเพราะฉะนั้นคนจะอยู่อย่างไรอย่างเงี้ยนะ
อืม เดี๋ยวตกลงเนี่ยแนวคิดง่ายๆมันมันมันง่ายๆอย่างที่คนชอบพูดกันไหมก็คือว่าเอาภาษีเนี่ย จัดจัดสรรออกมาให้กับประชาชน
อืม
ที่ในกลุ่มที่ไม่มีรายได้หรือเปล่า
ครับไม่ทุกคน
คือ อ้าวแล้วคุณจะเอาเงินมาแจกคนเยอะขนาดนั้นได้ยังไง
เขาถึงเรียกว่า universal basic income ก็คือหนึ่ง
แจกคนทุกครัวเรือนเลยเหรอ
คือเอ่อหนึ่งก็คือว่าเรื่องความจนเนี่ยมันต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องกำจัดการที่จะมีเงินเป็นเรื่องสิทธิ์เป็นเรื่องสิทธิเป็น
โอ้
right
อันนี้อันนี้โค่นระบบเศรษฐกิจทุนนิยมนะอันนี้ผมต้องเอาไปด่าต่อนะ
ถูกต้องไม่ใช่สังคมนิยมนะบางคนบอกว่า universal basic income เป็นสังคมนิยมไม่ใช่นี่คือทุนนิยม
อ๋อนี่หมอเลียบมองแล้วนี่เป็นการให้ทุนคนเหรอ
ให้ทุนคนแล้วก็ให้เงินเหนือเหนือกว่าเส้นความยากจน
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออย่างนี้ ให้ทุนคนแต่ว่าเงินที่ได้มาตอนแรกเนี่ยได้มาจากการเก็บภาษี
ใช่ หรืออาจจะจากหลายอย่างคือผมว่า
อ๋ออ่ะ
อ่าสมมติให้เงินเกินเส้นความยากจนอย่างประเทศไทยเรา สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาท
โอเค
สมมติให้ สามพัน บาทแล้วก็ให้ทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นคนยากดีมีจน
จะได้มีเงินใช้จากรัฐ
ใช่เพราะถ้าบอกว่ามาพิสูจน์ความจนวันนี้อย่างที่พิสูจน์ความจนเนี่ยตกลง
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องค้านนิดหนึ่งคืออย่างนี้ <laughs> วันนี้ผมไม่ได้ค้านหัวชนฝาเพราะว่ามันมันจะเปลืองเวลารายการถ้าผมค้านหัวชนฝา
เออเออ เออเออโอเค
คนมันก็นอนอยู่บ้านดิ
อ่านี่ไง
มันก็ขี้เกียจไงมนุษย์มันขี้เกียจนะหมอเลียบ
ซึ่งมันพิสูจน์มาแล้วไงว่าจากงานวิจัยเขามีการทำวิจัยหลายๆที่นะ
ฮะ
ทำประเภทอย่างในฟินแลนด์ทำอยู่สองปีในแคนาดาในเคนยาทั้งหมดเลยปรากฏไม่จริงไอความคิดที่บอกว่าให้คนไปสมมติให้
อ่ะ
สามพัน บาทแล้วจะขี้เกียจไหมไม่สมมติแบบเราไปให้คนจน สามพัน บาทอ่ะคนที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยหยุดทำงานไหมมันก็ไม่หยุดนะ
เขาก็ใช้เงินอ่ะก็ใช้เงินแต่ว่าเขาก็ทำงานต่ออ่าโอเคโอเค
อ้าวเขาใช้เงินแต่ ทำงานต่อแล้วก็ถ้าหากสมมติมีเงินเนี่ยมันจะทำให้คนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอย่างน้อยมีฟูกรองรับละถ้าฉันตกงานเนี่ยฉันไม่ต้องกลัวเพราะฉะนั้นเขาจะเริ่มคิดว่าเฮ้ยฉันจะทดลองทำอะไรใหม่ๆดีไหม
ไม่ตาย อ่ะสมมติว่าเดือนนี้ผมขาดเงินที่จะไปหาหมอไปหาหมอฟันอะไรเงี้ยอ่ะผมก็ยังอาจจะมีเงินไปจ่ายโอเค
อ่า อ่าอ่า ใช่งั้นจะทำให้คนจำนวนหนึ่งที่แบบไม่มีโอกาสที่จะเริ่มทดลองใหม่ๆในชีวิตอย่างพวก gig economy ประเภทพวกที่ฟรีแลนซ์ทั้งหลายเนี่ยวันนี้อยากจะทำนู่นทำนี่ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าวันเดือนหนึ่งคุณจะตกงานหรือเปล่า
อ่า ไม่แต่ถ้าถ้านิดหนึ่งถามต่อฮะถ้าเกิดให้เท่ากันทุกคนทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับอืม
โอเคมันคงใช้เงินเยอะแต่ไม่เป็นไรดีเบตนั้นเอาไว้เอาไว้รอบหน้า
อ่า
มันยกระดับทุกคนขึ้นมาเท่ากันมันก็คือเท่าเดิมนี่เข้าใจผมไหมฮะ
ไม่
มันยกขึ้นมาหมดเลย
ไม่สมมติให้คนละ สามพันไอ้คนที่มีรายได้เดือนละ
อ่ะ
ห้าหมื่น เขายังก็ได้ ห้าหมื่นสามพัน คือมันก็ยังไม่เท่ากันแต่ว่า
มันไม่ลดเหลื่อมล้ำนะ
แต่มันทำให้คนที่บอกว่าวันนี้คุณมีรายได้ต่ำกว่าเส้นยากจนอย่างเช่นว่าวันหนึ่งได้คุณได้ร้อยบาทหรืออาจจะตกงานเลยอย่างเงี้ยทุกวันนี้ที่ตกงานกันเยอะแยะไป
อ่าอ่า
เจ็ดแปด ล้านคนเนี่ย
อ่า
ตรงเนี้ยก็คือว่าอย่างน้อยคุณมีเงินตรงนี้อยู่
โอเคโอเค
แต่ว่ามันไม่ได้ลดความเหลื่อมล้ำแต่ความล้ำมันจะต้องไปแก้ตรงเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรต่อแต่ทำให้คนรู้สึกว่าวันนี้ฉันมี หลังพิงละ
ให้มีเงินพอใช้
แล้วถ้าหากสมมติฉันจะต้องลองอะไรใหม่ๆในชีวิตเนี่ยฉันกล้าทำแต่ประเด็นเรื่องต่อไปคือเรื่องเงินอย่างที่คุณปลื้มว่าต้องใช้เงินเยอะเพราะฉะนั้นจะต้องหาวิธียังไง
อืมอืม แต่ว่าถามต่อเพราะว่าผมเข้าใจว่ามีบางประเทศเขาลองแจกเงินคนยากคนจน
ครับ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นฟินแลนด์หรืออะไรสักอย่างอะเขาทำเป็น
ฟินแลนด์แคนาดา
negative อ่า income ใช้ negative income tax ไหมเนี่ย
ใช้ Universal Basic Income เลย Negative Income Tax เป็น step แรก คือเป็นการทดลอง คือ Negative Income Tax เนี่ยมันไม่ได้ให้คนที่มีเงินมากนะ
อ่ะ อ่าฮะ
แต่ว่าตัว Universal Basic Income เนี่ยให้ทุกคนเลย
โอเคแต่ว่า เข้าใจว่าที่แจกที่ฟินแลนด์เนี่ย
ครับ
แล้วเขาก็หยุดแจกนี่
เขาหยุดแจก
อ้าวก็นี่ไงมันไม่
เพราะ
work ไงเนี่ยผมถล่มต่อ
ไม่ เขาสรุปงานวิจัยคือ มีคนทำก่อนหน้านั้นคือแคนาดาแคนาดาทำอยู่สี่ปี แล้วปรากฏว่าไม่มีการมาสรุปหลังๆเนี่ยมีคนมาสรุปตัวนักวิจัยคนหนึ่งของมหาลัยที่อเมริกา แล้วสรุปออกมาว่าหนึ่งคือทำให้เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาดีขึ้น ให้เรื่องเกี่ยวกับความสุขดีขึ้น
เอาตกลงเดี๋ยวนะแต่โอเคมันแสดงว่ามัน work
มัน work แต่ว่า
อ้าวแต่ทำไมหยุดทำอ่ะ
แต่มันใช้เงินเยอะไง ถ้ามันจะทำทั้งประเทศ
ก็นี่ไงหมอเลียบคือมันใช้เงินเยอะไงเขาเลยบอกว่าระยะยาวมันไม่ยั่งยืนเพราะว่าเงินมันมีจำกัดไง
เพราะมันไม่มีการวัดในแง่ของผลลัพธ์ว่าสุดท้ายแล้วมันทำให้เศรษฐกิจของประเทศหรือนวัตกรรมของประเทศเนี่ยมันดีขึ้นไหม
โอเค
งั้นก็คือคงต้องศึกษาต่อแหละเอาจริงเอาจัง
อ่ะแต่ว่าโดย concept หมอเลียบว่าอันเนี้ยเมืองไทยเนี่ย น่าพิจารณาทำได้
คือ
มีทาง
ถ้าไปดูในตัวเลขของ
หรือเปล่า
ไอ แอล โอ หรือตัวเลขของธนาคารโลกเนี่ยถ้าประเทศไทยจะทำเนี่ยจะใช้เงินน้อยกว่าประเทศอื่น เพราะว่าในแง่ของค่าครอง้ชีพเราเนี่ยต่ำเส้นความยากจนเราเนี่ยมันต่ำ
โอ อ๋อโอเค
งั้นถ้าถามว่าประเทศไหนที่มีโอกาสมากที่สุด ถ้าประเทศไทยมีความฝันนะ ประเทศไทยมีโอกาส
ผมกลับมองว่า คือโดย concept ผมไม่เห็นด้วยเลยนะ
อืม
แต่ว่าผมกลับมองว่าถ้าจะทำเนี่ย ก็ทำเฉพาะในประเทศซึ่งคือยากจนแบบว่าคนไม่มีจะกินจริงๆซึ่งถามว่าประเทศไทยอยู่ในกลุ่มประเทศนั้นไหมก็
อืม
คนยากจนที่ไม่มีเงินหาเลี้ยง ดูแลครอบครัวที่หาเช้ากินค่ำกันอยู่มันก็มีเยอะ
อืม
แต่ว่าสำหรับผมผมผมกลับมองว่า ถ้าจะไม่ดีเบตเรื่องความถูกต้องของ concept เอาแค่ว่าคนจนไม่มีเงินพอจะกินเนี่ย แล้วแจกเฉพาะคนจน ผมพอซื้อไอเดีย
อืม
แต่ว่าผมซื้อไอเดียโดยที่ผมยอมรับไปเลยว่านี่เป็นการเอาเงินคนรวยไปให้คนจน
อืม
ก็คือไม่ต้องไปให้คนรวย ก็คือให้คนรวยไปมันก็มันก็มันก็เปลือง
คำถาม คำถามที่มันตามมาคือใครคือคนจน อย่างวันเนี้ย
เยอะอะอ่ะ
คนที่ตกงานเนี่ยถือเป็นคนจนไหม
ก็น่าจะด้วยแต่ผมคิดว่าถ้าถ้าจะทำเนี่ยเขาควรจะจัด
เออ
Database ให้เป็นเรื่องเป็นราวทีเดียวให้จบ
จริง
เพราะว่าเมื่อวานผมขึ้นแท็กซี่แล้วแท็กซี่ก็บ่นกับผมว่าเขาไม่อยากไปสแกนหน้า
อืม
ที่กรุงไทย
จริง
ซึ่งผมก็พูดกลับไปว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ลงทะเบียนครั้งเดียว ทั้งประเทศเนี่ยเจ็ดสิบล้าน ให้มาเลย ใครอยากได้เงินของรัฐบาลเนี่ยมาทีเดียวเลยนะ
อืม
ลงทะเบียนถาวรแล้วรอบหน้าพอแจกเนี่ยไม่ต้องมาอีก
จริง
แล้วแล้วรอบหน้าถ้าแจก ยู บี ไอ ก็เอา database เนี้ย
ถูกต้อง
แล้วขึ้นกับเชื่อมกับไอ้พร้อมเพย์อะไรนั่นแหละ
อ่า
แล้วทำทีเดียวจบจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบ ป่วนแบบนี้
จริงๆ ในบัตรประชาชนมีชิปอยู่แล้วสามารถจะทำตรงนี้ได้
อืมอืม
แล้วประเทศเกาหลีใต้
smart card เนี่ย
การเลือกตั้งครั้งหน้าจะมีเรื่อง
อ่า
ยู บี ไอ เป็นนโยบายสำคัญของผู้สมัครคนหนึ่ง เพราะว่าตอนช่วงที่หลังโควิดเนี่ยผู้สมัครคนนี้เขาเป็นเป็นผู้ว่าของเมืองเมืองหนึ่งแล้วลองทำ
อ๋อ ครับ ครับ
ยู บี ไอ
เขาหาเสียงอย่างนี้เลยโอ้
อ้าว
ผมอ่าคืนนี้ผมบอกหมอเลียบก่อนถ้าผมเล่นการเมืองเนี่ยผมต้องรักษาจุดยืน ในการเป็นตัวแทนของระบบเศรษฐกิจทุนนิยมต่อไปนะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นผมจะไม่หาเสียงด้วย ยู บี ไอ ผมจะไม่ขโมยไอเดียนี้ไปหาเสียง ทั้งๆที่ผมรู้ว่าผมทำได้แล้วเผลอๆคนเลือกผมด้วยแต่ผมจะไม่ทำ
อ่า อ่า
ผมจะปล่อยให้ธนาธรหรือสมมติหมอเลียบได้วันหนึ่งกลับมาเล่นการเมืองเนี่ย ผมจะไม่ขโมยไอเดียนี้มาผมจะรักษาจิตวิญญาณในการเป็นมิสเตอร์ทุนนิยมทรัมป์ที่นี่
แต่นี่ก็คือทุนนิยม นี่
มันไม่ทุนนิยมมันเป็นการเอาเงินคนรวยไปแจกคนจนไง
เป็นเป็น ไม่จริงอ่าเดี๋ยวได้ค่อยดีเบตเรื่องนี้ต่อแต่ว่าอย่างน้อยตอนนี้ผมเชื่อว่ามีพรรคการเมืองอย่างน้อยสองพรรคละที่กำลังสนใจเรื่องนี้
ไม่ โอเคโอเค เฮ้ย
จริง
แต่ว่าผมเชื่อว่าขายได้เพราะว่าประเทศเราเนี่ยคนยากคนจนเยอะมากแล้วคนเดือดร้อนซี่ขาดเงินก็เยอะ
ครับผม อืม